สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางและให้กำลังใจกับแอดจอยด้วยเนาะจ้า มาพบกับแนวทางหวยฮานอยวันที่สองวันอาทิตย์เดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหกมาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้า สำหรับผลฮานอยของวันที่หนึ่งจ้า วันที่หนึ่งวันเสาร์ อ่าสำหรับวันที่หนึ่งแนวทางของเราถือว่าปังๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะโดยเฉพาะแนวทางหวยรัฐบาลไทยเนาะจ้ะ อ่ารัฐบาลไทยนี่เขาสามตัวสองตัวเน้นๆกันเลยทีเดียวเนาะก็ยินดีกับคนที่ตามยินดีกับ เอฟ ซี ที่ตามเนาะจ้ะเขาตัวใดแบบใดก็สามารถ รับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้ะสำหรับรัฐบาลไทยแอดจอยลงให้สองสูตรเนาะจ้ะ อ่าส่วนแอดจอยสิลงให้อีกที่ตอนใดรัฐตอนใดเวลาใดรัฐบาลไทยก็ต้องกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอเนาะจ้ะ อ่าสำหรับผลฮานอยของวันที่หนึ่งจ้าแอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่ศูนย์กับห้า สำหรับผลจะน้อยเฉพาะกิจออก ศูนย์แปดหก แปดหกจับคู่เข่าอยู่ในชุดกันหกแปดตัวเน้นเต็มเต็ม อ่า เฉพาะกิจบนจ้าล่างออก เก้าสอง เก้าสองของเฮาผ่านไปเนาะจ้ะสำหรับน้อยพิเศษ บนนี่รุดไปเนาะจ้ะเจ็ด หนึ่งเจ็ดสี่สี่สำหรับสองตัวล่างพิเศษศูนย์สามศูนย์สามจับคู่เข้ากันไปตรงตรงศูนย์สามจ้าเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์มาจ้า สำหรับน้อยปกติของเฮานี่ อ่าพลาดไปเนาะผลออกเจ็ด เจ็ดสี่หกหนึ่งแปดสี่หกหกสี่สุดกันแอร์จอยกับบริจับให้เนาะจ้า สำหรับ วี ไอ พี บนออกหกศูนย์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 จับคู่พลาดไปเนาะจ้าโอ้โหมาเบิ่นเนาะเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์มาจากไซวิ่งถ้าเกิดว่านำ ไปวิ่งไปลูกกับเต็มเต็มเนาะจ้าศูนย์ศูนย์ล่างออกสามเก้าพลาดไปเนาะจ้าอ่าสำหรับสุดสามตัวของเฮาพลาดไปเนาะจ้าน้อยเฉพาะกิจศูนย์แปดหกแอดจอยจับคู่ให้บ่โดนเนาะจ้าสำหรับเฉพาะกิจเนาะ อ่าจับคู่เด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์นี่มาใส่กับหกชุดกันหกแปดก็ถือว่าสิเข่าอยู่เนาะจ้าแต่ว่าบ่ได้จับให้อ่ะสำหรับสุดสามตัวของเฮาพลาดไปจ้า ยินดีกับคนที่ตามยินดีกับ เอฟ ซี ที่ตามจ้าสำหรับฮานอยของวันที่หนึ่งเข่าสองน้อยเนาะจ้าตามต่อรุ่นต่อกับฮานอยของวันที่สองจ้า รับชมไว้เป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้า อ่าก็เข้ามาแล้วก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้าหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี อ่าเข้าตัวใดแบบใดเนาะจ้าหรือว่าเข้าแนวทางรัฐบาลไทยตัวใดแบบใดก็สามารถคอมเมนต์ให้กำลังใจกับแอดจอยได้เนาะจ้าสำหรับฮานอยมื้อนี้ให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่หกกับเก้า เด่นหกวิ่งรูดหกจับคู่หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง สำหรับเด่นเก้าวิ่งรูดเก้าจับคู่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ สำหรับสุดกันจ้าสุดกันจับให้อยู่ที่เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ สำหรับสามตัวจับให้อยู่ที่หกหกหนึ่ง สามเจ็ดสี่ เก้าสามหก สี่หกแปด สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า สามตัวเน้นอยู่ที่สี่หกแปด สามเจ็ดสี่ ชุดการเน้นอยู่ที่เจ็ดสาม สุดเด่นเด่นเก้าวิ่งรูดเก้าเน้นอยู่ที่เก้าสองกับ เก้าสี่ หกศูนย์ กับหกหนึ่งอ่านี่คือตัวเด่นตัวเน้นเนาะจ้า สำหรับแนวทางฮานอยมื้อนี้ก็ประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้าแนวทางของเฮามื้อนี้สิมาให้ตามสูตรอีกหรือบ่แล้วก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ อ่าคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจกับแอดจอยด้วยเนาะจ้ากะฝากพี่น้อง เอฟ ซี รับชมโฆษณาให้แอดจอยด้วยนอกจากแอดจอยจะได้มีกำลังใจอยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี ต่อไปแบบดุนๆยาวๆเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า